อ๋อเออ คัดคักคักคัดคักคักอืมย่อจนบ่แพ้ ย่อจนบ่แพ้ท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าถือ
ได้แล้ว
ไปช่างกระโดดนี่ฮะ ตบตบปลาขะแยงเนาะ
ลืมเนาะเดี๋ยวนี้ มาซ้ำอย่างนี้ อ้าวเพื่อบริแก่ขาดเคย
อันนี้คือตุ่มใส่เอียน
จุ่มใส่เย็นจุ่มใส่ปลาไหล
ต้มปลาไหล
เอียนหรือว่าปลาไหล มันก็สีขาวนี่ ยาวๆ
โอ้นกนกเชลเนาะ
เด้ใบบัวเห็นแต่เท่านี้แล้วนี่ทางหน้านี่
นี่เพิ่นออกมา โอ้พายเหือไปลินซาวก็มวนแต่ว่าเนาะ
เอาคือลงมาเลยเด้อ ขาลงนะคือเออมันก็น่าว่าคือคือคือ
อืมเอาคือเอาคือบ่แม่นคือดอกคือ
ช่าง
กลางลงเดี๋ยวนี้ถึกแล้ว
กลางลงเดี๋ยวนี้
กลางลงเลยทึกเลยเฮ้อหักกระเชื่อป่ะนี่
เออ
ตอนแรกก็มายามแล้วเนาะ
จังหวะนี้เลยกดบ่ไหวเลยนี่
เออทึกแต่ปลาสลามเนาะปลาเขาไม่ได้ปล่อยปลาธรรมชาตินั่นแหละ
โอ้ยเจ้าละใส่บอลนั่นเขาใส่ค่าอยู่ในนี่สลามมันลาย
เอา แนวปลามันหลายอยู่ในนี้เฮ็ดอะไรเป็นความเราแล้ว
กลางรถให้ มาย่อเพิ่นก็แน่นหมด
สลามลาย ข้ออะไรไม่
ปิง อ่า
โอ้ยามองกัน
ขอเด้อว่าขอยามเด้อมีแนวกิน ไปปิ้งย้อนได้
ลักน้อยๆขุดขุด
เขาสิอยากอยู่บ่เนาะติ
อืม
ฮะ
มิตรลักน้อยๆขุดขุด
อันนี้แหละครับ พอจะชวนเฮ็ดอันคนนั้น ไม้มาใช้ก่อนเลย
ในใช้ก็เอาใหม่เลยขอลงก่อนในใช้สมัย
แถวนี้แหละเอา แล้วจะ
มาหาผู้วงบ่าวผู้ไทย หรือว่าช่อง YouTube วิถีชีวิตคนไทยบ้าน เจ้าสิเฮ็ดหยังบ่าวผู้วงอันนี้
ปานคันหน้า
ป่านคะนาโอ้
เออปานคันหน้าแช่งสิดูดน้ำออก
คือว่าเขาเกี่ยวเขาเลยเจ้ายังป่านคะนาอยู่
ปานสิใช่ใช่จักหน่อย
สิใส่ใส่
เออ
เขาอื่นหน้าแซงหรือหน้าตาว
หน้าแซง หน้าแซง
ใช่ใช่ก็ไปใส่อยู่แคบเดินพูนละว่าสิขึ้นมาใส่ช่างอยู่โคกพี่
มันก็พบไปมันก็พบบ่ให้มันเปื้อนดิ โอ้ไปเปื้อน
โอ้ป่านคะน้าบ่อยากเปื้อน
กินบ่กินบ่แต่มันก็ แต่น้ำแห้งมันยากเลยปลาปลา ครับผม อืม ลงยูตลอด อืม
ยางเลาะคะน้าเลาะคลองน้ำซื่อๆกับเบิ่งดูหอยเชอรี่ หน่วยบักไงหนึ่งผู้ แต่สะอ้อนหน่วยใหญ่ๆยางมา ยางมาฮักสุดคะน้านี่ก็มาเห็นอีกป้านี่ เกี่ยมบอนสีใส่ไส้ป้าผักแวน ยอดงามอะไร
ยังใส่ไข่อยู่บ่เลยเนี่ย
อืม
พอเรามันไปเบิดแหละ
เป็นพวกผมเต็มเลย หนึ่ง
ปลาขะแยง
ปลากระแยงบ่
เห็นหลายอยู่ไหมในไหนา
ฝัดบ่
ใส่และอันใหม่ด้านง่าใช่ค่ะใส่แล้ว
บ่ ฝัดมันอีกจังหน่อย
แทกมันก่อน
ลองลองเพิ่นว่า เฮ็ดเป็นหองแล้วลองเบิ่งก่อน
เอาดูมือเช้าก็เห็นมันก็หลายดอก
ฝัดมันสุดบ่
ก็ตอนเช้าเดี๋ยวบปวดก็ได้ แล้วน้ำเย็นนี่ที่ทำน้ำแข็งเปื่อยเนี่ย
มาบ่ให้ เออ พยายามนี่นะ วันนี้
กุ้งมันบอกข้าวบ่ มันก็ไต่ขึ้นผู้ป้อนขางมันต่ำพวก กุ้งมือนี่มันก็ทันสมัยบ่แห้ง
อาจจะบริ จะบริไทยไปภาษาลังคือ
คนไทย คนไทยเนี่ยมันดิ้นเปื่อย
อืม
มันบ่เป็นก้อน
ไทยบ่แพ้
นี่เลย
เดิน
โอ้ปีนี้มันลงมาเห็ดหน้าแซงอยู่พี่เนาะ
จูนเอาบ่ได้ให้ซอยบ่
หืม
ตกลอย
เอาแล้ว
เขาบ่ได้บอกบ่
ไม่ได้ว่าเลย หมู่ที่ ว่าเขาตายหมู่จนจนหมู่บ่มาครับมัน
มันก็คิดไปก่อน
อืมเอาไม้แทกไว้เนาะ เฮ็ดให้มันเป็นช่างนะฮัน
เสียบนั่นไว้
เออ
มันปิ้ง
ตั้นไว้บ่ให้มันติ้ง
เวลาน้ำหยวกน้ำมันมันปิ้งมัน ก็หัวทั้งนี้
เด้ผักแหวนทางล่างนี่ดึงขึ้นมาเลยเด้อ
อันนี้เป็นเทงหน้าห้างท่านผู้ชมเลยเนาะ มุ่งด้วยพากระตาดขา ขาหางเนาะ พากระตาดขาหางกลางหนอง มาถึงแล้วท่านผู้ชมมาถึงแล้ว อ่าได้ชมได้เดี๋ยวไปดูกันเนาะ พยายามใส่กันน้องเลย ลืมฮัดเกิบ บุดมาเลย น้ำสปักนะท่านผู้ชมเลย เกิบโบก เนี่ยเป็นทุ่งหน้าแซงเนาะ ตอนนั้นเขาเอ็ดหน้าแซงเต็มหมดอันนี้พี่น้องเลย เขตนี้เนาะ เออ ตัวนี้คือได้ได้ตัวนี้นะ ตัวยังยั่วได้ตัวนี้ ได้ โอ้ฟังเสียงมันพี่น้องเขามันทึกนะโอ้โห พี่น้อง พี่น้อง
มานมานลังนี่มาน ใส่ลังน่ะต้องได้ใหญ่แหละ ตอนแรง
พบมาพี่น้องปลาขาวทั้งหมดป้อพี่น้องเลย เฮ็ดชม
ตาความ
เอา เอาบัทึ กินบัทึข้าง
อืม
โอ้ลงหมดจากเธอนี่ฮะ นี่ได้
มานมานมานป๊อดตะ อันนี้ก็ไส้เนาะไส้เฮาใส่ป้า คนที่ซานก็อยู่บ้านเฮาเองนี่เด้อพี่น้องบ้านโน่นคู่ ไส้ไอ้กัดอันนี้ เพิ่นก็ขายบ่แพงดอก แสนเศร้าหรือว่าแสนหาสิบพันต่อราง อันนี้อันนี้เพิ่นสานให้ซื่อๆเพิ่นว่าเอาไปใส่ร่องเบิ่งเด้อสิมานอยู่บ่เพิ่นว่า
มานพี่น้องนี่มานนี่
มานคัก
เฮ้ยตายแล้วบักใหญ่ๆนี่
จักมันจับมาแต่ใช้อันนี้มันจับมาแต่ใช้อันนี้
เยิงเด้ พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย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  หากำลังจับด้วยนี่ยังออกง่ายนี่ได้
ตายเลย บักใหญ่หนึ่ง เยิงเด้
หลังจากเฮาย่ามเลยเฮาก็ใส่ไว้คือเก่า ตอนแรกเฮาก็มาย่ามอีก โอ้เจ้าใส่ไส้เจ้าบ่ได้อัดพามันเนาะ
อะไร
ตัวน่ะก็อัดอยู่บ่
อะไร
เจ้าว่าบ่ได้อัดประจัก
ชื่อแต่ว่า ไม่ใช่วัดผ่าเนาะ มันบ่คักมันดันพื้นมันออกหมดป่า
อย่าเผาเหยียบแหงแล้วบ่คันน่ะ เออเหยียบได้แล้วเนาะ
อ่า ตัดภาพไปอยู่ที่หน้าแช่งท่านผู้ชมนี่เป็นคือท้องหน้าแช่ง ท้องหน้าแช่งนะนี่พี่น้องเลย เนาะ นะ เอากำลังเริ่ม เริ่มที่รูดน้ำหม้อเนาะปานขั้นปานขั้นแล้วก็รูดน้ำหม้อได้นี่ได้ แถวกูดนี่บ่กูดทมนี่ท่านผู้ชมนี่ มีหนูได้นี่ไรเห็นว่ามันมีน้ำออมนี่มีหนูได้นี่ อ่าโกหนูทั้งหมดแถวกกทมนี่โอ้ยมักอยู่ขนาดหนูท้องขาว หนูท้องขาวหนูหน้าเขานี่แหละ ตอนแรกมันลงมากินข้าวเนาะแถวกกทมนี่โอ้ย แล้วก็แตน แตนลายเนาะมันมีห้างนกกระจอก นกจอกอันเฮ็ดห้าง ยาวๆลงมาเลย มันมีหูอยู่ตามพื้นนะพี่น้องเลย ลายขนาด ป้าผักปอดนี่ก็ ปออดอ โอ้ ให้หอยเชอรี่ หอยโค้งหอยปังแต่ข้ามีหอยเชอรี่นี่บ่เยอะลายไปเลยเลย นะ แล้วมันไปคือเริ่มมดบาดเขาดูดนี่พี่น้อง บาดเขาดูดนี่เด้อ เออ มีแต่นั้นทั้งหมดเนาะ บาดเขาดูดนี่
มาหอดแล้วคือเฮ็ดซอยหม้อยอยู่
ว่า บัดเขาดูดโอ้ยบ่ว้าวเนี่ยได้หอยลาย
ใส่กระตาตัวนี้ก่อนนะเว้ย
ปลาพร้อมพี่น้องเลย อันนี้บ่
คือมิดใช่หม้อยอยู่
โย่จังว่านี่แหละเฮ้ยบ่าว
สีมันอยู่บ่เนาะ
เมื่อวานนี่ก็ปานขั้นหน้าเนาะ อันขั้นที่ใส่อันใส่ใส่ยาใส่บุงนี่เนาะปลุกไว้นี่ กำบังเบอร์นกมาไกลพี่น้องถ้านกมาไกลแล้วปลาบ่เข้าเนาะ นกนี่มักขนาดไหนนก เจ้านกย่างเวลาเอามือเนี่ยมันมาบินไกลนี่ เวลาปลามาแล้วมันเข้าที่เข้าใช่เนี่ยมันกินพี่น้อง เนาะ โอ้โห แต่อย่างนี้พี่น้อง เดี๋ยวมาดูกันท่านผู้ชม โอ้ ฟังเสียงมันล้างก่อนล้างก่อน ล้างก่อนท่านผู้ชมเก้ย ปากขยงตีนี่ <laughs> มานแท้ๆพี่น้อง มานแท้ๆเต้นดองๆอู้มีกุ้งพร้อมมือนี่ ปลากดพร้อม ปลาขาวโดยเฉพาะเนาะปลาขาวพี่น้อง ปลางามมาเลยพี่น้องเลย นี่คือเว้าเลยเนาะความงามเนาะ เนี่ยเป็นเลิศความงามนี่ นี่พี่น้องนี่ นี่ปลานะ อย่ามา
อ่ะ
จังเห็นเลย นั่งลงเจ้านั่งลง นั่งลงเออเออ โอ้ มนแค่นี้แหละพี่น้องบรรยากาศในยามเช้าๆมนขนาด ยามใส่
กุ้งเฮาในปากไส้เหี่ยเบิดเลย
โคตร เอ็ดอีก
ยามเอาปลาแล้วก็ใส่ไว้คือเก่าบัดนี้
หลังจากใส่นี่ต้องสังเกตได้ทางพื้นมันพี่น้องมันดันป่านะ ดันพื้นได้ดอนง่ามันเนาะ ต้องรูปให้ดีๆเนาะ ขันบดจิก ขันจิกบดีดอนง่ามันนี่แหละ ป่ามันบ่ได้เลยมันอ้อมันดันพื้นนะพี่น้องเลย เนาะ ถือว่าเป็นวิถีชาวบ้านเนาะเคยใช้ประจำเลยพี่น้องแต่ละปีเนาะ เวลาเขาปานขั้นแล้วแหละ อ่า เขาจะได้มาใส่เนาะ ปานขั้นหอบเลยเนาะ ได้มาใส่ใส่แล้วแล้วก็ดูดป่าออก ให้คลิปยาวว้าวไปที่ตะแลน ยามดังนั้นแล้วก็มายามดังนี้ต่อท่านผู้ชมเนาะ อ่า ใส่สองสามด่าง นี่เป็นป้อนเขากาเกียมที่ดูดน้ำเนาะ โอ้เบ็ดพระเจ้านี่ตะลอนตะลาน โอ้ยถึงงูบ้านนี่ แล้วงูตัวบ้าไง โอ้ยพี่น้องเอ้ย จังพ่อเนี่ยเยอะย่าเยอะย่าอยู่ป่านะ
งูกินเบิดเลย
จังว่านี่แหละน่ะบักใหญ่นี่น่ะลุลอยลุลอยอยู่ ไม่รู้จะโชคหรือเปล่าท่านผู้ชม
ขามันทิ่มเลยงู ทอกใส่กระตาตัวนี้ มันกินไปแล้วแหละงู
อ๋อ ตกใจหย่อยๆอ๋อตัวพี่น้อง อ๋อเออ ขาดคักคักขาดคักคักอืมย่อจนบ่แพ้ ย่อจนบ่แพ้ท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าถือคักถือแน่นี่ป่าขาวอ้อยตอย เดียวเดียวเดียว ตั้งท่ากระตาคักๆท่านผู้ชม เอาสิได้ทอกเนาะ งูตาเห่พี่น้อง เวลาออกมาเนี่ยมันจะลอยเลียด โอ้เตอ งูตาเห่ตัวบักเยอะหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เอางูออกมาก่อน
โอ้ เอาได้เปล่า
ให้มันออกก่อน
โอ้ยออทอนออทอน
พี่มาพี่
ออกนะแม่ ออกนะแม่อุ้ยยานงูกับพ่อยานบาดพี่น้องเอ้ย เย้ย ตัวบักในพี่น้องไอ้งูว้างูนำโชค
มันกินปลาเบิดละ
แต่งูบ่เข้าเต็มใช่เนาะ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วงูไปแล้ว นะอ่ะเดี๋ยวมาเอาปลาต่อผู้ชม
ยังอยู่ตัวหนึ่ง
นี่เนาะ ยับเข้ามาใกล้ๆแล้วก็เอา
ได้แล้ว
จนเต็มกระตาพี่น้อง โอ้ งาม เลย ข้าไปช่างกระโดดนี่ฮะ ตบตบปากขะแยงเนาะ ด่างนี้มานขนาดพี่น้องเลย ปาดปาดปาด ลึกเลยเนาะ สิได้จักสามเด้มันนี่ ยังอีได้ ลองสามรางพู เดี๋ยวพยายามเลยครับ เอามืออะไรพี่น้องเลย ด่างนี้มานขนาดด่างนี่ ยามแต่ละมือนะด่างนี้แหละมานก็มู่ โอ้แม่งซ่อนแถวนี้เนาะมาการกลางคืนนี่ได้กินแล้วนี่ เราคิดบ่คักนี่อ้อหมดแล้วได้เนี่ย ปืนมัน
อืม ไปต้องเต้นออกแล้ว
ฮะ เอาตองมาทึกบ่นี่ อะไรเนี่ยปกมันเนี่ย ปกบ่ได้นะ มันหลาย มา น้องมาจุดคลอดมือแล้วบาดเนี่ย โอ้เสียแต่อ๋อกุ้งไปทางใหญ่กระกรอพี่น้องชักกุ้งทะเล กุ้งนะพี่น้อง นี่ซัมนี่ก้อยนี่ซับกุ้งทะเลนี่ โอ้ กินหาอยู่หากินแบบธรรมชาติเนาะ อืม ปอละมุนี่ปอละมุ ข้าพเจ้าเองเนาะ เฮ็ดไว้ให้ป่าอยู่ป่าชนเพราะป่าบ่รับ หาอยู่หากินนะ อ๋อลูกน้ำลูกเจ้ามันอยู่กันหลายเลยเนาะ คือสิมาอยู่เนาะ ให้ว่าบ่ใช่เนาะบ่ได้เอาลงมาเลยนี่เชอะ
ดอกบัวทอง
เด้น่ะจับไปแช่นะพูดนะ โดนนัก
ไปเบิ่งแล้วย่ามงู
งามแล้วจากกินตะมี
มานบ่มานบ่
ได้อยู่ได้อยู่
ปลาขาวบ่หรือกุ้ง
กุ้ง
กุ้งกุ้ง
อืม
ใส่งู
เบิ่งแล้วไปตำเหือแล้วนะ
มาตามเนาะถึงว่าก็ได้ เบิ่งเฮาก็ได้
เบิ่งขาเบิ่งบนละทอกอู้ลงมานี่
เนี่ย แล้วอินก็ที่มาเนาะ เลาะขายชาวบ้านให้บ่
เออ
พอได้ขายพอได้กิน
กินเนี่ย
พอจะได้กินนั่นแหละ ราคาโง่กับเชนตกเชนเลย
บ่บ่ได้ละ
จามเจนแล้วจักเลยนะ
โอ้เครื่องสอบละ
ประมาณสามแสนถึงแล้ว
หลายเนาะ
ได้เติบอยู่
นักดังใช่ใช่
สี่ห้าด่างนี่นะ
เอาไปเจเนาะ แบบเป็นวิถีชาวบ้านพี่น้องหาอยู่หากินผู้นั้นย่างเลยผู้นั้น เห็นย่างเกือบว่าคู่มือเลยแต่ลงมาพี่น้องผู้ ถึงใช่จนเยอะห้านใช่นะพี่น้องเอ้ย เออ อยู่ในช่องคนย่อ ลึก โอ้แม่สองนะ